สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเปิดอาคารสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า สถาบันจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสาน ทรงเปิดอาคารสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งทางโรงพยาบาลจัดสร้างขึ้นเพื่อทดแทนหอผู้ป่วยในจิตเวชหลายหลังที่มีสภาพทรุดโทรมและแออัดไม่เพียงพอต่อการให้บริการประกอบกับการพัฒนาด้านการแพทย์ได้เจริญก้าวหน้าไปอย่างมาก และจำนวนผู้ป่วยโรคสมองระบบประสาทในผู้สูงอายุ เช่น โรคสมองเสื่อม โรคหลอดเลือดสมองตีบ โรคพาร์กินสันมีเพิ่มมากขึ้น เป็นอาคาร เก้า ชั้นที่ออกแบบโดยให้ความสำคัญต่อผู้ป่วยและผู้บำบัดรักษา เพื่อให้การดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและได้มาตรฐานสากล โดยเฉพาะด้านความปลอดภัย โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการหัตถศิลป์แผ่นดินแม่ที่แสดงเกี่ยวกับวิวัฒนาการการฟื้นฟูสมรรถนะผู้ป่วยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสถาบันเฉพาะทางมีขนาด ห้าร้อย เตียง ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบทุนในการก่อสร้างพร้อมทั้งพระราชทานนามอาคารและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญพระนามาภิไธยย่อสกประดิษฐานณชั้นสูงสุดของอาคารด้วย
ประกาศการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยสมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีอัสซานานโบเกียมูอิชัดดิน วัดดอละแห่งบรูไนดารุสลาม มีกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบห้า โดยในวันที่ สามสิบ มิถุนายน จะเสด็จพระราชดำเนินไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลจะจัดพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการ และทรงหารือข้อราชการกับนายกรัฐมนตรีด้วย การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลามในครั้งนี้ จะเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ดังนี้ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือในพระบรมราชินูปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงเปิดอาคารปรีชาโชติที่ได้รับงบประมาณก่อสร้างขึ้นสำหรับเป็นห้องปฏิบัติการเรียนการสอนและหอนอนนักเรียนชายเป็นอาคารสูงสี่ชั้นได้รับพระราชทานนามอาคารว่าปรีชาโชติซึ่งหมายถึงอาคารที่มีแสงสว่างแห่งความรู้ ภายในอาคารมีห้องต่างๆที่เอื้อต่อการเรียนของนักเรียนที่บกพร่องในการมองเห็นเช่นห้องนวดแผนไทยห้องเรียนวิชาดนตรีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการทางภาษาและห้องสมุดที่มีหนังสือทั่วไปหนังสืออักษรเบรลหนังสือระบบเดซี่และหนังสือขยายตัวอักษร โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เพื่อเป็นสถานศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องในการมองเห็นสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจัดการเรียนการสอนเป็นสามกลุ่มได้แก่เตรียมความพร้อมด้านทักษะวิชาการและงานอาชีพฝึกทักษะการอยู่ร่วมในสังคมโดยส่งนักเรียนไปเรียนร่วมกับโรงเรียนต่างๆและการจัดการศึกษาแบบนอกระบบพร้อมฝึกอาชีพมีนักเรียนทั้งหมดสองร้อยสี่คน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วในการพระราชทานเข็มกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกให้แก่ผู้บริจาคโลหิตของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคแปดภาคเก้าและภาคสิบประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ มีผู้รับพระราชทานรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ประกอบด้วยพระภิกษุผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสภากาชาดไทยสถาบันที่สนับสนุนการบริจาคโลหิตและผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง ทั้งนี้เพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สนับสนุนกิจการบริจาคโลหิตและผู้เสียสละโลหิตในร่างกายเพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสหประชาชาติ ว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนคริสตศักราช สองพันสิบสอง อย่างเป็นทางการ ณ นครริโอเดจาเนโร สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล
วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย สิบ ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะผู้แทนพระองค์ และหัวหน้าคณะผู้แทนไทย เสด็จออกจากโรงแรมที่ประทับ ณ นครริโอเดจาเนโร ไปยังศูนย์ประชุมริโอเซ็นโทร ในการนี้ทรงเฝ้ากษัตริย์สวาติที่สามแห่งราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ที่เสด็จมาทรงร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย จากนั้นทรงฉายพระรูปร่วมกับนางดิลมารุเซฟ ประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล นายบันคีมูน เลขาธิการสหประชาชาติ ตลอดจนประมุขและหัวหน้าคณะผู้แทนจากนานาประเทศ ที่เข้าร่วมการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน คริสต์ศักราช สองพันสิบสอง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประเทศซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ และทรงเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทย ทรงเข้าร่วมการประชุมดังกล่าว จากนั้นทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน คริสต์ศักราช สองพันสิบสอง หรือริโอบวก ยี่สิบ อย่างเป็นทางการ ในการนี้นางดิลรุเซฟ ประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล นายบันคีมูน เลขาธิการสหประชาชาตินายนัสเซอร์ อับดุลลาซิส อัลนัสเซอร์ ประธานสมัชชาสหประชาชาติกาตาร์ และนายชาชูกัง เลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้กล่าวถ้อยแถลงเปิดประชุม ซึ่งการประชุมดังกล่าว มีจุดมุ่งหมายให้ผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลก มาร่วมกันให้คำมั่น ต่อการดำเนินการด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกครั้ง รวมทั้งรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินการ และร่วมกันแก้ปัญหาอุปสรรคของการดำเนินการ โดยครอบคลุมสองหัวข้อหลัก ได้แก่การดำเนินงานตามแนวทางเศรษฐกิจสีเขียว ในบริบทของการพัฒนาที่ยั่งยืน และการขจัดความยากจน และกรอบสถาบันระหว่างประเทศด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งการเจรจากรอบการดำเนินงาน และการติดตามการดำเนินงานในสาขาต่างๆ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ในส่วนของประเทศไทย ได้ร่วมกับนานาประเทศ ในฐานะประเทศกำลังพัฒนา ได้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ระบบเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สามารถเอื้อประโยชน์และสอดคล้องกับความต้องการของประเทศโดยเน้นหลักการคนเป็นหัวใจในการพัฒนาตลอดจนได้ร่วมกับประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติในการกำหนดบทบาทและรูปแบบขององค์กรที่ทำหน้าที่ในการดำเนินงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยเฉพาะในส่วนของการบูรณาการด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการเสริมสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและเสริมสร้างสมรรถภาพในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมตลอดจนริเริ่มความร่วมมือกับนานาประเทศทั้งประเทศที่พัฒนาแล้วและประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยกันรวมถึงความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระดับโลกตลอดจนความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง ที่สำคัญนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ประเทศไทยจะได้นำเสนอและเผยแพร่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาด้านต่างๆทั้งด้านการเกษตรกรรมอุตสาหกรรมและการพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนที่ยากจนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ทำให้ประเทศไทยรอดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจโลกได้ อีกทั้งยังให้นานาประเทศได้ประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทย ต่อจากนั้นเสด็จไปทรงเข้าร่วมประชุมโต๊ะกลมผู้นำระดับสูงในหัวข้อเราจะทำอย่างไรจึงจะนำผลลัพธ์ของการประชุมนี้ออกมาปฏิบัติได้ซึ่งมีเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งรัฐโมนาโคและผู้นำระดับสูงจากประเทศต่างๆจำนวนห้าสิบประเทศเข้าร่วมประชุม ผู้นำนานาประเทศที่เข้าร่วมในการประชุมโต๊ะกลมได้แสดงทัศนะข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่แตกต่างกันซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีถ้อยแถลงเป็นลำดับที่สามของการประชุมในครั้งนี้โดยทรงมองถึงแนวทางที่จะนำผลการประชุมที่ปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้มีพระดำรัสถึงประสบการณ์การถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโครงการในพระราชดำริมากมายหลายโครงการซึ่งได้จัดทำขึ้นเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้หลุดพ้นจากความยากจนโดยได้พระราชทานแนวทางในการที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตความเป็นอยู่เดิมของประชาชนแม้จะต้องเสียสละรายได้บ้างในช่วงต้นและสิ่งสำคัญที่จะต้องอธิบายให้ผู้ที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้เข้าใจว่าทำอะไรทำไปทำไมและทำอย่างไรแนวทางที่ดีที่สุดคือทรงใช้วิธีการสาธิตโดยทำต้นแบบแสดงให้เห็นว่าการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้ประโยชน์อย่างไรทรงยกตัวอย่างการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงจัดตั้งหมู่บ้านตัวอย่างทั้งสี่ภาคที่แสดงให้เห็นว่าต้องการจะทำอะไรทำแล้วดีขึ้นอย่างไร ขณะเดียวกันก็มีการฝึกอบรมให้ความรู้ สร้างความเข้าใจกับชาวบ้านเหล่านี้ ควบคู่ไปกับการให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม ที่สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของมวลมนุษยชาติ ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสามารถหยุดการทำไร่เลื่อนลอย ตัดไม้ทำลายป่า เผาป่า ระงับการปลูกฝิ่น ซึ่งเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทำให้ชาวเขามีรายได้จากการปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาวเป็นอย่างดี ซึ่งก็ได้พิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว อย่างไรก็ตามการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนทัศนคติ จำเป็นต้องมีความตั้งใจ ความอดทนและมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ และประโยชน์ที่ได้จากการเปลี่ยนแปลง จะต้องทำให้เห็นอย่างชัดเจน ซึ่งตัวอย่างที่หยิบยกในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่าเป็นแนวทางในการนำไปใช้ในการประยุกต์ได้ตั้งแต่ในระดับท้องถิ่นจนถึงระดับโลก
I'd like to share the experience gained from working with Their Majesty the King and the Queen of Thailand on numerous royally initiated projects designed to improve the quality of life and alleviate poverty for the people. Their Majesty were also successful in stopping slash and burn opium cultivation, both illegal as well as one of the causes of deforestation, through introduction of alternative crops such as temperate fruit and fr- vegetable and handicraft for supplement income, the benefit of which are clear: preservation of forests and generation of better financial yield for the people.
นอกจากนี้ความร่วมมือต่างๆในทุกระดับทั้งในระดับประเทศ ระดับภูมิภาคของโลก เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จ ลักษณะความร่วมมืออาจเป็นระหว่างประเทศกำลังพัฒนากับประเทศที่พัฒนาแล้ว รวมถึงประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศไทยพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในด้านที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ และพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางความร่วมมือในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์นี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัววิหารแดงจังหวัดสระบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัววิหารแดงอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีซึ่งเป็นแห่งที่สามสิบเอ็ดเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัยในชุมชนด้วยการบูรณาการการดำเนินงานของทุกภาคส่วนแบบองค์รวมสำหรับเป็นแบบอย่างที่ดีสู่ชุมชนใกล้เคียง โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวตลอดจนสร้างอาชีพและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นอาทิกิจกรรมการเตรียมพร้อมก่อนครองคู่เป็นการจำลองพิธีแต่งงานแบบจีนกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกันแต่ในครรภ์เป็นการดูแลมารดาขณะตั้งครรภ์ถึงหลังคลอดผสานภูมิปัญญาไทยจีนกิจกรรมสร้างสรรค์แต่เยาว์วัยเป็นการประยุกต์ประดิษฐ์ป๋องแปงเป็นของเล่นกิจกรรมครอบครัวเสริมกายใจมีการเล่านิทานอ่านหนังสือเล่นกับลูกเพื่อกระตุ้นพัฒนาการทางภาษา กิจกรรมผู้สูงวัยสานสายใยรักมีเหล่าสื่อเป็นผู้ถ่ายทอดการสอนภาษาจีน ทั้งนี้ตำบลวิหารแดงเป็นชุมชนเล็กๆประชากรส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อจีนจึงยังคงถ่ายทอดขนบธรรมเนียมประเพณีให้แก่ลูกหลาน นอกจากนี้ยังทอดพระเนตรกิจกรรมการถ่ายทอดภูมิปัญญาของผู้สูงวัยเช่นการสานไซดักจับสัตว์และไซมงคลการทำบายศรีที่ใช้ประกอบในพิธีกรรมต่างๆและงานมงคล งานจักสานไม้ไผ่เป็นผลิตภัณฑ์ในครัวเรือนจำหน่ายเป็นรายได้เสริมรวมทั้งมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพของกลุ่มแม่บ้านเช่นทอพรมเช็ดเท้าทำกระเป๋าผ้าและสานเส้นพลาสติกรวมทั้งส่งเยี่ยมกลุ่มแม่บ้านงานครัวและราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึงด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดการสัมมนาวิชาการเรื่องการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาเยาวชน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในฐานะประธานมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์เสด็จไปยังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวฟอร์จูนกรุงเทพทรงเปิดการสัมมนาวิชาการเรื่องการส่งเสริมการศึกษาและการพัฒนาเยาวชนซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสที่มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ก่อตั้งครบ สามสิบ ปี โดยมีคณาจารย์จากสถานศึกษาต่างๆอาจารย์ผู้ได้รับรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรเยาวชนที่ได้รับทุนของมูลนิธิกรรมการของมูลนิธิครูเยาวชนและผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยราชการและองค์กรเอกชนต่างๆเข้าร่วมสัมมนา ซึ่งตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการพัฒนาบุคคลมาวางรากฐานการศึกษาให้เยาวชนได้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม
ผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่จำนวนห้าร้อยถุงเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ โดยจังหวัดกระบี่ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ แปด อำเภอ ราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หมู่บ้าน พื้นที่การเกษตร บ่อเลี้ยงปลาและสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายจำนวนมาก
มูลนิธิพระดาบสมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรแบบไม่ใช้ดิน วันนี้ที่มูลนิธิพระดาบสถนนสามเสน แพทย์หญิงกนิกาตันประเสริฐ ผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสและผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบสเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการเกษตรแบบไม่ใช้ดิน ภายใต้โครงการความร่วมมือทวิภาคีไทยมาลดีฟครั้งที่สองซึ่งมูลนิธิพระดาบสร่วมกับสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น ระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน เพื่อส่งเสริมให้สาธารณรัฐมาลดีฟสามารถพึ่งพาตัวเองและช่วยเหลือเยาวชนให้มีงานทำ ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดี และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการเกษตรระหว่างไทยกับสาธารณรัฐมาลดีฟ
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ อีกสักครู่ติดตามชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศ ค่ำนี้คุณปิยณีเทียมอัมพร และดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ